อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Islamiyah Talk ที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราวันนี้กับผมซิดดิกราหมานเป็นผู้ดำเนินรายการ Islamiyah Talk ของเราเนี่ย เป็นรายการที่จะแชร์ประสบการณ์ของนักธุรกิจก็ดี คนในสหกรณ์ของเราก็ดีเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นการที่เรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกผู้ชมทางบ้านดังนั้นผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถติดตามเราในรายการ Islamiyah media แล้วก็กดติดตามกดแชร์กับเพจของเราได้ครับในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานสมมิตรสารรักษ์นะครับท่านเป็นประธานของสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์จำกัดวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์จำกัด ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์จำกัดเนี่ยเป็นสหกรณ์ในรูปแบบใดแล้วก็มีบทบาทอย่างไรในสังคมโดยภาพรวมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ ผมนายสมมิตรสารรักษ์นะครับเป็นประธานของ สหกรณ์อัลอิสลามียะห์จังหวัดภูเก็ตนะครับที่ได้ มาพบปะพี่น้องนะครับ คือในส่วนของสหกรณ์อัลอิสลามียะห์นั้นก็ก่อตั้งประมาณอายุประมาณ27ปีประมาณนะครับ จากนั้นก็ในส่วนของการทำงานก็เป็นสหกรณ์หนึ่งนะครับที่ดำเนินธุรกิจ นะครับเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ นะครับระบบปลอดดอกเบี้ยนะครับที่เราทำอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเป็นตัวการตอบสนองกับความเชื่อที่เรามีอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะเราถือว่า อิสลามนั้นก็คือวิถีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตของเรานั้นต้องให้สอดคล้องกันกับรูปแบบของอัลอิสลามนะครับที่มีแบบอย่างจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับนั่นคือสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรของเรานั้นก็เป็นองค์กรที่ มีรัฐบาลนะครับเป็นผู้ควบคุมดูแลเป็นผู้กำกับอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับ พี่น้องได้อย่างมากนะครับเพราะว่าเรามีรัฐบาลเป็นพี่เลี้ยงนะครับนั่นคือสิ่งที่เราที่ได้รับแล้วก็ส่วนหนึ่ง ก็การทำงานของเรานั้นจะมีระบบการทำงานที่ทางมีคณะกรรมการบริหาร ในส่วนของสหกรณ์เป็น ชุดหนึ่งประมาณ15คนนะครับก็เลือกประธานขึ้นมารองประธานแล้วก็เป็นฝ่ายเลขานุการ นะครับจากนั้นในการทำงานจริงแล้วเราก็มี เนื่องจากว่าการทำงานของสหกรณ์นั้นมันมีงานเยอะมากเราก็มีในส่วนของอนุกรรมการแต่ละฝ่ายไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสินเชื่อการติดตามสินเชื่อ ทำยังไงผลประโยชน์ที่จะให้เปิดกับสมาชิกให้เยอะๆนะครับ ในลักษณะของ เนื่องนอกจากว่าเรามีคณะอนุกรรมการแล้วเราก็ยังมีฝ่ายชาริอะห์ ที่รับผิดชอบในส่วนของ กองทุนซะกาตที่เรามีอยู่ในขณะนี้เพราะว่าเฉลี่ยแล้วต่อปีนั้นเราประมาณสัก 6-7 แสนบาทต่อปีที่เราสามารถจะ ไปคืนสู่สังคมได้ในเรื่องของในลักษณะของซะกาตที่จะได้กับคน8จำพวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ จำกัดในส่วนของ คนที่เป็น มุสลิมอย่างเดียวนะครับเรายังมีหน่วยส่วนของสังคมสงเคราะห์นะครับที่เรายังมีอยู่ในส่วนของงบประมาณที่เราตัดเอาไว้เพื่อช่วยเหลือที่สังคม นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเราทั้งหมดนั้นในเรื่องของพหุสังคมนั้นเราก็มองอย่างที่ทั่วถึงนะครับนั่นคือสิ่งที่การทำงานในส่วนของ สหกรณ์อัลอิสลามียะห์นะครับและก็เป็นสหกรณ์หนึ่งที่สามารถจะทำให้การบริการหรือว่าการ สิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมรากหญ้านั้นเราสามารถจะเข้าถึงได้นั่นคือส่วนที่ดีๆมากๆในส่วนของสหกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของรายการอื่นๆนั้น ขณะนี้ ก็คงจะไม่มีนะครับในโอกาสอย่างนี้ในวิถีชีวิตการทำงานอย่างนี้นะครับก็คงจะมีองค์กรไม่กี่องค์กรนะครับที่สามารถจะเข้าถึงรากหญ้าได้จริงๆนะครับประมาณนั้นครับผม
ครับเมื่อกี้ท่านประธานสมมิตรของเราเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์ไปแล้วโดยเบื้องต้นว่าเป็นสหกรณ์ที่ ดำเนินการอยู่บนหลักการของอิสลามเศรษฐกิจของอิสลามทีนี้ผมอยากทราบว่าเศรษฐกิจของอิสลามเนี่ยเขาบอกว่าปราศจากดอกเบี้ยเนี่ยแล้วสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเอากำไรอะไรเนี่ยมาตอบแทนให้กับสมาชิกของเราครับ
ครับผมแน่นอนครับว่าแน่นอนว่าก็เป็นหลักการหนึ่งที่ ศาสนากำหนดไว้ว่าการ กินดอกเบี้ยนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับในความเชื่อของศาสนาอิสลามนะครับ แต่ว่าในการทำงานจริงๆนั้น ทางอิสลามก็อย่างที่คุยไปแล้วว่าเป็นวิถีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการ ทำงานนะครับทำธุรกิจในรูปแบบของอิสลามนั้นก็คือการทำงานที่เราให้คนนั้นมาฝากนะครับมาฝากเงินนะครับแล้วก็มีส่วนแบ่งจากกำไรที่เราจะให้แต่การแบ่งจากกำไรที่เราจะให้นั้นก็มีรูปแบบที่อิสลามได้วางเอาไว้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นว่า คือมันมีจริงๆแล้วมันมี หลายรูปแบบนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต่างอะไรมากไปจาก ที่เราพบเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่มันมีข้อปลีกย่อยที่มันมีส่วน แตกต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเมื่อ พี่น้องเข้ามาฝากเงินนะครับเราก็จะแบ่งในส่วน ของกำไรที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการเอาเงินนั้นนำไปใช้ประโยชน์นะครับที่จะทำให้เกิดเป็นลงทุนในส่วนต่างๆของ ผู้ที่มาขอเพื่อไปการลงทุนนะครับเมื่อมีประโยชน์เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมีผลประโยชน์เกิดขึ้นเนี่ยเราจะแบ่งส่วนนั้นให้ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้ตกลงกันไว้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เงินฝากมุดอรบะห์
นะครับ
นะครับเราก็จะเอาเงินนั้นเนี่ยนะมาใช้ในกิจการนะครับที่ได้ ทำสัญญาตกลงไว้กับผู้ มาฝากเงินในลักษณะของมุดอรบะห์ว่าเราจะไปใช้ในกิจการที่จะทำให้ก่อประโยชน์แล้วก็เงินส่วนนั้นที่มันได้ขึ้นมาเนี่ยเราจะแบ่ง 30-70 ยกตัวอย่างว่าแบ่ง3 30 ที่ 70 นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
กำไรที่เกิดขึ้นหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะแบ่งให้ผู้ฝากเงินเนี่ย 70% แล้วก็ส่วนของสหกรณ์นั้นได้มา 30% นั่นคือที่มาที่ไปของยกตัวอย่างง่ายๆว่าเป็นของที่มาที่ไปในส่วนของ
ผลกำไร
เงินฝากที่เป็นมุดอรบะห์นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีแต่ท่าน ถ้ามีอาจจะผมคุยอย่างนี้อาจจะมีท่านที่สงสัยตัวนี้เราสามารถจะมานั่งคุยรายละเอียดในส่วนของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ที่เขามีความชำนาญเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับอธิบายเป็นเพราะเรามี ของ ฝ่ายชะรีอะห์อยู่
ฝ่ายชะรีอะห์
ที่เขาสามารถจะอธิบายได้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงสิ่งไหนที่ต้องห้ามสำหรับอิสลามสิ่งไหนที่มัน อนุญาตสำหรับอิสลามนะครับประมาณนั้นครับผม
ครับ ทีนี้ผมอยากทราบอีกว่า เมื่อสักครู่เนี่ยท่านบอกว่าการได้มาของคณะกรรมการเนี่ยในคณะทำงาน ในปีที่ผ่านมาของท่านเนี่ย
ครับผมครับผม
มีทั้งหมด15ท่านเนี่ย
ครับผมครับผม
การได้มาที่มาของคณะกรรมการเนี่ยมาอย่างไรแล้วก็อนุกรรมการเนี่ยมาอย่างไร
ครับผมก็แน่นอนว่าคณะกรรมการนั้นก็ทุกครั้งที่เรามีการประชุมใหญ่ประชุมสามัญประจำปีนะครับเราก็มีการคัดเลือกกับกรรมการที่ หมดอายุนะครับโดยเฉพาะกรรมการ ฝ่ายบริหารนั้น ในส่วนของคณะกรรมการนี้จะมีอายุ เทอมละ2ปีนะครับเมื่อเลือกมาได้2ปีเมื่อคนที่หมดอายุก็เปลี่ยนกันไปให้กรรมการชุดใหม่เข้ามาโดยการโหวตของสมาชิกนะครับที่มาร่วมประชุมณเวลานั้นการทำงานทั้งหมดนั้นเราก็แบ่งในส่วนของบริหารแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ประจำที่มีผู้จัดการใหญ่อยู่คนหนึ่งจากนั้นก็ถ้าเรามีหลายสาขาของสหกรณ์อิสลามียะห์เนี่ยมันมีหลายสาขามีหลายหน่วยงานนะครับเช่นว่ารัฐโมบายสาขาที่มันเป็นหน่วยบริการนะครับที่กรมลาหน่วยนู้นหน่วยนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบจะเป็นผู้จัดการหน่วยไปนะครับจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ใต้บังคับบัญชานะครับเราก็ฝ่ายบริหารนั้นก็สร้างนโยบายและก็ติดตามงานนะครับส่วนมากก็เป็นการนำนโยบายมาเอาข้อมูลทั้งหมดของ เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูมาวิเคราะห์และจากนั้นก็สร้างนโยบายใหม่ขึ้นมาที่จะให้สหกรณ์เนี่ยมันสามารถจะตอบสนองให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกที่ได้นะครับจากนั้นก็เป็นการติดตามนะครับติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่ามีผลอะไรยังไงมีการประเมินผลเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการตามปกตินะครับประมาณนั้นครับผม
ครับแล้วก็ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ย ดำเนินการอย่างไรแล้วก็ในช่วงของโควิดเนี่ยแน่นอนว่าทุกๆสถาบันการเงินเนี่ยย่อมประสบปัญหา
ครับผมใช่ครับครับแน่นอนว่าการทำงานถ้าว่าเราไม่เกิดโควิดเราก็ปกติที่เราทำนั่นก็คือเราวางเป้าไว้ส่วนมากนั้นเราจะไม่พลาดเป้าหรือว่าเกินเป้าบ้างนิดหน่อยหรือว่าต่ำกว่าเป้าบ้างนิดหน่อย
ครับ
นะครับก็ปีที่แล้วนั้นก็เราได้วางเป้าไว้ประมาณสัก4 ล้านกว่านะครับและผลประกอบการที่คาดว่าจะตอบแทนให้กับผู้ลงทุนนะครับที่เป็นเงินฝากนั้นประมาณ2 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า3%ประมาณนั้นแล้วตอนนี้เราสามารถจะแบ่งได้ประมาณ2 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในส่วนของทุนเรือนหุ้น
ครับ
นะครับเราตั้งไว้ประมาณ 4.5 แต่ปีนี้เราตั้งประมาณ3ถึง 3.5 ประมาณนั้นคาดว่าเราก็ต่ำกว่าเป้าที่มาเยอะแต่เนื่องมาจากว่าที่เราต่ำกว่าเป้านั้นเนื่องมาจากโควิดนะครับเนื่องมาจากโควิดที่ว่า
อืม
จากปกติแล้ว เงินที่เราได้รับจากค่าตอบแทนนะครับจากค่าตอบแทนของปีปกติที่ผ่านมาก่อนโควิดนั้นนะครับ เราจะมี รายรับจากผลกำไรเนี่ย ตอนนี้มันจะลดลงนะครับมันจะลดลงประมาณ 50%
อืม
นะครับประมาณ 50%
ลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
นะครับครึ่งหนึ่งเลยครับแล้วก็แนวโน้มมันจะมากยิ่งขึ้นนะครับแนวโน้มมันจะมากขึ้นอาจจะไปถึง 60% นะประมาณนั้นแต่ว่าโดยสหกรณ์แล้วสหกรณ์นั้นก็มีความเข้มแข็งอยู่มากนะครับเพราะเรามีเครือข่ายแล้วก็มีคนที่สนับสนุนเป็นแหล่งเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็น แหล่งเงินทางของรัฐบาลที่ผ่าน
รัฐบาล
สหกรณ์จังหวัดนะครับที่ผ่านสหกรณ์จังหวัดที่ควบคุมเราอยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรามีเครือข่ายสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยอยู่ขณะนี้
อ๋อครับ
ที่เราสามารถจะนำเงินส่วนนั้นมาชดเชยในส่วนที่เราขาดหายที่ไปได้นะครับเพราะฉะนั้น แม้แต่ปีนี้นะครับปีนี้ในการปรับกลยุทธ์นะครับปรับกลยุทธ์ในการทำงานของเรานั้นตอนนี้เราจะมีหน่วยบริการที่เป็น มีบางพื้นที่ที่เราไม่กระทบเรื่องของโควิดอย่างเช่นที่ระนองนะครับแล้วแถวที่พังงาเนี่ยมันก็มีควบคู่กันไป
อืม อืม ครับ
ที่เราสามารถจะไปให้บริการกับเขา นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองนะครับที่กระทบโดยตรงเนี่ย แน่นอนว่าภูเก็ตเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ 8-90% เนี่ยทำงานเรื่องของ การท่องเที่ยว
อ่าครับ
แต่ถ้าเราดูจากรายได้ที่เราได้มาจากผลกำไรเนี่ยมันกระทบเพียง 50% เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่สมาชิกที่ไม่กระทบ นะครับแล้วก็ธุรกิจของเขานี่ยังไปได้อยู่ประมาณ 50% นะครับตัวนี้เราจะ concentrate เราจะไป โฟกัสตรงจุดนี้นะครับให้ไปดูและก็ติดตามดูแล้วก็ในส่วนที่ว่าที่เขาไม่สามารถจะทำได้ 50% นี่เราต้องเข้าไปดูเหมือนกันสหกรณ์ก็ต้องตามไปดูนะครับที่นโยบายเราจะปรับเปลี่ยนใหม่คือจะเข้าไปติดตามดูว่าเขาเนี่ยมีความเดือดร้อนอะไรอย่างไรสหกรณ์ช่วยอะไรที่ได้ไหมอย่างไรนะครับเพราะว่าเราถือว่า เจ้าของคนที่มาใช้บริการของสหกรณ์เป็นสมาชิกเราก็คือเจ้าของเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต่างกับแบงก์เยอะมากๆนะครับ
ครับ
แบงก์นี่ก็คือถ้าว่า เขาจ่ายเงินกู้หรือว่าเงินยืมมาให้เราแล้วเนี่ยเขาก็ ไม่ได้รับรู้อะไรหรือติดตามไปตามกฎเกณฑ์ที่แบงก์วางไว้แค่นั้นเองแต่ของเราเนี่ยมันมากกว่านั้นนะครับเราถือว่าเป็นหุ้นส่วนกันเราต้องไปดูความ
ไม่ได้ติดตาม ครับ สารทุกข์สุขดิบ
เป็นจริงว่าสถานะเขานี่อยู่อย่างไร
ครับ
นะครับอาจจะต้องไปนั่งคุยไปคุยรายละเอียดไปกิน น้ำชาเป็นพี่น้องกันประมาณนั้นนะไปปรึกษากันว่าเราจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราปรับอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับผม
ครับ ครับ ในช่วงแรกของรายการเนี่ย ท่านประธานสมมิตรเนี่ยได้บอกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่อยู่กันอย่างฉันพี่ฉันน้อง
ครับผมครับ
คือสมาชิกของเราเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของสหกรณ์เป็นผู้บริหารด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสมาชิกเนี่ยสหกรณ์ก็จะไปไม่ได้ดังนั้นถือว่าเป็นการดีอย่างยิ่งนะครับที่พี่น้องทุกท่านเนี่ย จะเข้ามา สอบถามหรือว่า ให้ความสำคัญกับสหกรณ์ออมทรัพย์อันอิสลามียะห์เพราะว่าสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่ปราศจากดอกเบี้ยอยู่บนหลักการของอัลอิสลามอย่างแท้จริงครับแล้วก็การได้มาซึ่งผลกำไรเนี่ยเรา สามารถที่จะบอกได้ 100% ว่าของเราเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยก็คือถึงเวลาแล้วท่านไม่ต้องตะกิดตะขวงใจว่าจะมีดอกเบี้ยไหมจะถูกต้องตามกฎของศาสนาไหมเพราะสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่อยู่บนหลักการของอิสลามแล้วก็มีฝ่ายชาริอะห์เป็นฝ่ายที่ควบคุมหรือว่าโคกับคณะกรรมการทุกท่านครับในช่วงแรกก็ขอจบการสัมภาษณ์ไว้เดี๋ยวเราจะมาต่อในช่วงที่2ครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์อันอิสลามียะห์จำกัด เป็นสหกรณ์รูปแบบออมทรัพย์ที่ใช้ระบบอิสลามในการดำเนินการ ตามหลักชารีอะห์ของศาสนาอิสลาม เพื่อบริหารจัดการส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน สร้างอาชีพ สร้างธุรกิจแบบอิสลาม ตลอดจนเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างสมาชิก ชุมชน และสังคม
สิ่งแรกที่สหกรณ์เรายึดก็คือเราจะต้องเดินตาม หลักชะรีอะห์ของศาสนาอิสลามเป็นหลัก และในขณะเดียวกันควบคู่กันไปก็คือเรา บริหารจัดการภายใต้พรบสหกรณ์แห่งชาติ เราดำเนินงาน ภายใต้ กติกาที่ จะต้องมีการค้าขายนะครับนั่นหมายความว่า จะต้องมีการค้าขายกับสมาชิก สหกรณ์เราเนี่ยมีสาขาทั้งหมด3สาขานะครับ ตรงนี้ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเป็น สาขาบางเทาและก็สำนักงานใหญ่ สาขาหนึ่งเป็นสาขาที่เราให้บริการ คนโดยการไปตามหมู่บ้านไปตามชุมชนก็คือสาขาโมบายแล้วก็มีจุดบริการที่เราขยายไปถึงที่ อำเภอสุขสำราญที่จังหวัดระนองเราได้รับอนุญาตให้ ดำเนินการ ในพื้นที่3จังหวัดด้วยกัน ก็คือจังหวัดภูเก็ตพังงาและก็ระนอง
เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ ใหญ่ในอิสลามมากในเรื่องของข้อห้ามนะครับ โดยมันมีตัวบทที่ชัดเจนจากอัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของอัลอิสลามนะครับ และก็จากแบบฉบับของท่านนบีเรียกว่าซุนนะห์หรือหะดีษนะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงดอกเบี้ยในอัลกุรอานอย่างเช่น อัลลซีนยะกุลูนริบาลายะกูมูนอิลลากะมายะกูมุลลซียะตะคับบะตุฮุชชัยฏอนุมินันมัส จนกระทั่งต่อไปจากอายัดนะนั่นก็คือมีความหมายโดยสรุปคร่าวๆว่า คนที่กินดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะไม่มีวันยืนได้ตรงได้ เว้นแต่ยืนเหมือนกับคนที่ผีเข้าผีสิง
การใช้บริการที่นี่ทุกครั้งก็มารู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองครับเพราะว่า มาแล้ว บริการสะดวกสบายทำให้เรามีความรวดเร็วในการทำธุรกิจและการติดต่องานนะครับ
ตรงไปตรงมาสบายใจและการติดต่อก็ง่ายสะดวก
สิ่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยก็คือความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นของสหกรณ์ที่นี่ ความเชื่อมั่นของคณะกรรมการดำเนินงาน อยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมเราทั้งเป็นมุสลิมและนอนมุสลิมนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นมุสลิมเราเนี่ยมาใช้ระบบที่ถูกต้อง
ก็ขอเชิญชวนแนะนำให้มาใช้บริการที่นี่เพราะว่าหนึ่ง การทำธุรกิจที่นี้เป็นการทำธุรกิจที่ว่าตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบทั้งผู้ให้สินเชื่อและผู้ขอสินเชื่อนะครับ
เราจำเป็นจะต้อง สร้าง สหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเป็นองค์กรที่ให้เข้ามาเรียนรู้เรา ว่าหลักการ และก็แนวทางในการที่จะทำให้เราห่างไกลจากดอกเบี้ยเนี่ยเป็นอย่างไร
พัฒนาความรู้คู่คุณธรรมนำเศรษฐกิจ สู่อิสลาม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ Islamiyah Talk เมื่อสักครู่เราได้คุยกับท่านประธานสมมิตรไปแล้วว่าสหกรณ์ออมทรัพย์อัลอิสลามียะห์เป็นสหกรณ์ที่ดำเนินรูปแบบของอัลอิสลามโดยสมบูรณ์แบบโดยเต็มตัวแล้วก็ที่มาที่ไปของคณะกรรมการรวมถึงการดำเนินการที่ผ่านมาดังนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกับท่านประธานสมมิตรว่าใน อนาคตเนี่ย สหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์จำกัดเนี่ยจะดำเนินไปในรูปแบบใดแล้วก็ทิศทางจะเป็นอย่างไรครับ
ครับผมครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับจะเป็นช่วงที่สองก็แน่นอนว่าการทำงานนั้นของสหกรณ์ อันอิสลามียะห์นะครับก็ต้องมีการปรับตลอดเวลานะครับเพราะเราเป็นสหกรณ์ที่ ต้องตื่นอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะหลับหรือว่าเราจะนิ่งที่ไม่ได้นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับต้องค้นคว้าต้องหาเทคโนโลยีต้องหา product ใหม่ๆนะครับที่จะมาตอบสนองนะครับกับพี่น้องที่เป็นสมาชิกทั้งหลายนะครับที่ให้เกิดผลประโยชน์ที่สูงสุดนั้นเกิดมาได้นะครับแน่นอนว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับการตั้งเป้าหมายของเรานั้นในส่วนของ ในคราวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องตั้งแบบมีกำไรอยู่นะครับทั้งที่ว่าเราจะเห็นว่าแนวโน้มของแบงค์นะครับตอนนี้ก็มีผลตอบแทน ที่เป็นเงินฝากนั้นประมาณ 0.5% แล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงอีก
อืม
จนถึงขนาดว่าตอนนี้มันมีเสียงแว่วๆมาว่าประมาณ 0% นะครับนั่นคือเงินฝากนะครับเพราะฉะนั้นแต่ของอิสลามียะห์นั้นก็ยังมีเป้าหมายอยู่ว่าเราจะมีที่กำไรอยู่ในส่วนของสมาชิกนั้นก็ประมาณคาดที่เราคาดการว่าเราไม่น่าจะต่ำจาก 2.5 นะครับหรือ 2% ถึง 2.5% ประมาณนั้นนะครับในสภาพโควิดอย่างนี้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าการทำงานนั้นเรามีทั้งส่วนที่ สมาชิกที่ส่วนที่กระทบและส่วนที่ไม่กระทบนะครับก็แนวโน้มในการทำงานนั้นเราก็ต้องแบ่งสองส่วนให้มันที่ชัดเจนส่วนที่กระทบเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรแก้ไขกันอย่างไรนะครับและส่วนที่ไม่กระทบเราจะเพิ่มอะไรให้เขาจะมีทำตลาดส่วนนั้นมากยิ่งขึ้นอย่างไรนั้นตัวนี้ที่เราวางเอาไว้นะครับแล้วก็บวกกับว่าตอนนี้เนี่ยถึงจะมีลักษณะของโควิดเข้ามาที่เราก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะกลับมาคืนสู่สภาพเดิมที่เมื่อไหร่
ครับ
นะครับแต่โดยที่ว่าเราผ่านมาแล้ว 6-7 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับตั้งแต่เดือนที่เมษาเนี่ย
ครับ
เราก็พอประเมินได้จากตัวเลขทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่แล้วที่เราสัมผัสอยู่ขณะนี้เพราะว่าสหกรณ์นั้นส่วนดีของสหกรณ์นั่นคือ เราสามารถลองเข้าไปสัมผัสได้จริงๆ
อืม
เห็นรากหญ้าจริงๆเห็นสมาชิกจริงๆว่าสมาชิกจริงๆนั้นเขาอยู่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรามองสมาชิกท่านหนึ่งท่านใดเนี่ยเราก็สามารถจะหลับตาแล้วรู้เลยว่าสมาชิกคนนี้มีความสัมพันธ์มีลูกยังไงทำธุรกิจอะไรมีลูกกี่คนมีอาชีพอะไรคือรู้ละเอียดมากนะครับนั่นคือข้อดีของสหกรณ์นะทำดีแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่สหกรณ์ที่มี
อืม ครับ
ที่มีที่เห็นได้ชัดที่มันได้เปรียบจากสถาบันการเงินอื่นๆนะที่เราเห็นอยู่ขณะนี้
อ่าครับ
นะครับและก็เนื่องมาจากว่าขณะนี้เนี่ยจะเห็นว่าเทรนเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์เราก็ไม่ปล่อยโอกาสให้มันหายไปอยู่จุดนี้เพราะว่าแน่นอนว่าคนที่ไม่สามารถจะตามทันเทคโนโลยีเนี่ยก็จะถูก ดิสรับไปโดยปริยายนะครับคือใช้เทคโนโลยีนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นว่าจะเห็นว่ากระแสการเงินอย่างเช่นว่า
อ่า
banking นะครับ e-banking เนี่ยมันจะมาแต่ว่ามันมากกว่านั้นอีกก็คือ social banking นะครับที่ว่าเราพยายามจะให้
อืม
ทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการทำงานของเราเนี่ยให้มาใช้เทคโนโลยีให้มากที่สุดตอนนี้เราก็มีในส่วนของ รายการอยู่หลายรายการนะครับที่เราผ่านสื่อ
อิสลาเมียมีเดีย
มีเดียนะครับในการทำให้เป็นลักษณะของการสร้างวิดีโอสั้นๆนะครับให้พี่น้องได้รับทราบที่เมื่อก่อนนั้นเราก็ยังไม่มีหรือมีแล้วที่ปะปายแต่ตอนนี้เรามาที่จริงจังขึ้นนะครับและกับที่เราเนี่ยทีมของเราเนี่ยคือเรามีในส่วนของเครือข่ายอยู่แล้วก็ส่วนของเครือข่ายเนี่ยก็มีทีม
อ่าครับ อ่าครับ
IT อยู่
อืม
ที่เป็นคอยดูแลในส่วนของสหกรณ์เพราะฉะนั้นเรากำลังพัฒนาว่าเราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้อย่างไรที่ทำให้สหกรณ์นั้นมันสามารถจะเจริญก้าวหน้าและก็สามารถจะแข่งขันกับผู้อื่นได้นะครับผมประมาณนั้นครับผม
อืมครับ
นะครับ
ครับ ก็แสดงว่าทิศทางในการเติบโตของสหกรณ์เนี่ยก็ยังเติบโตต่อไป
อินชาอัลลอฮ์ครับผมครับ
แต่ว่า ครับแต่ว่าอาจจะลดลงจากที่ตั้งเป้าเอาไว้เพราะมัน
ลดลงครับครับครับแน่นอนแน่นอน คือยังไงก็แล้วแต่นี่เราก็คงจะฝืนธรรมชาติที่ไม่ได้
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อเราเทียบกับ แหล่งการเงินอื่น
อ่าครับ
นะครับเราก็ยังดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยสามารถจะสัมผัสรู้ตื้นลึกหนาบางของสมาชิกที่เป็นสมาชิกเราเนี่ยได้จริงๆในข้อมูลจริงประมาณนั้นนะครับผม
อ่า ครับ ครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ท่านประธานสมมิตรบอกว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับ เขาเรียกว่าอะไรนะองค์กรอื่นๆเนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับองค์กรใดบ้างอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนั่นก็คือจุดแข็งของเราจุดหนึ่งนะครับที่เรามีเครือข่ายประมาณ36สหกรณ์ นะครับแล้วก็เราก็มีเครือข่ายกับ บริษัทต่างๆหรือบุคคลภายนอกนี่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น มนุษยธรรมนะครับที่เราได้ช่วยเหลือที่สังคมไปนะครับแล้วก็มีหลายรายการมากที่เราได้ให้เงินสนับสนุนกับ องค์กรมนุษยธรรม
อืมครับ
และที่ในส่วนของเครือข่ายสหกรณ์ที่เรามีอยู่36แห่งนี้เรามีเงินทุนทรัพย์สินทั้งหมดนี้ประมาณหมื่นล้าน
อืม
นะครับแล้วก็มีทุนหมุนเวียนมากพอสมควรแล้วก็เรามีMOU กันระหว่างว่าถ้าสหกรณ์หนึ่งสหกรณ์ใดที่ขาดสภาพคล่องเนี่ยเราสามารถจะ ให้เครือข่ายเนี่ยสามารถจะไปยืมจากเครือข่ายเนี่ยเข้ามาเพิ่มสภาพคล่องได้
อืม
เพราะตอนนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกโดยรวมว่า สหกรณ์นั้นเป็นสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งมากเป็นสหกรณ์หนึ่งที่มีความเข้มแข็งมากในขณะนี้โดยเฉพาะเรื่องสหกรณ์อิสลามและจุดแข็งของเราคือการคอร์รัปชันที่ไม่มี
ครับ อ่าครับ
ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราไม่มีสหกรณ์ใดเลยที่มันเกี่ยวกับคอร์รัปชันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าองค์กรใดก็แล้วแต่นะครับถ้าตัดส่วนนี้ไปได้ในเรื่องของท่านนี้นะครับผมมั่นใจเหลือเกินว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคงจะช่วยเหลือองค์กรนั้นๆให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับก็พี่น้องจะเป็นการมั่นใจย้ำพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าทำให้พี่น้องนั้นมั่นใจมากยิ่งขึ้น นะครับว่าสหกรณ์นั้นเป็นแหล่งสถาบันการเงินที่มั่นคงจริงๆนะครับ
อ่าครับ
ประมาณนั้นนะครับผม
ครับเมื่อกี้ท่านบอกว่าไม่มีการคอร์รัปชันเนี่ยเราจะตรวจสอบได้ยังไงอ่ะ
คือตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่าในการทำงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะประเมินได้คือส่วนหนึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราคุยว่าเมื่อกี้เนี่ยสหกรณ์เป็นส่วนที่เราเข้าถึงสมาชิกได้จริงๆเพราะฉะนั้นกรรมการที่เราเลือกเข้ามานี่นะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีความใกล้ชิดกับสมาชิกอยู่แล้วอาจจะเป็นญาติกันเป็นพี่น้อง
อ่า อ่าครับ
ในบ้านเดียวกัน
อืม
แล้วก็อย่างเช่นว่ายกตัวอย่างว่าที่บางเทาเลยกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกบ้านกรรมการที่เลือกมาจากฝ่ายด้านบางเทาเนี่ย
อ่าครับ
เราถือว่ากรรมการที่หลากหลายเนี่ยมีญาติทั่วหมู่บ้านก็ว่าได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาใช้บริการสมาชิกที่มาใช้บริการถ้ามีเจ้าหน้าที่เรียกสินบนอย่างงุ้นอย่างนี้เนี่ย
อ่าครับ
มัน จะสะท้อนมาที่ทันที
อ๋อคือสะท้อนเร็วกว่า
นะครับเพราะฉะนั้นโอ
<laughs> สะท้อนเร็วกว่า
กาสที่ว่า โอกาสที่มันจะหลุดรอดไปเนี่ยมีน้อยที่ มากมากนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้
อืม
รับประกันได้เลยว่าส่วนนี้ที่ไม่มีนะครับผม
อ่าครับ
ประมาณนั้นครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับผม
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก่อนจะจบรายการเนี่ยอยากให้ท่านประธานสมมิตรฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผมแน่นอนครับเพราะว่าช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่วิกฤตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทดสอบพวกเรากันทุกๆคนนะครับได้กันทั่วหน้านะครับทั่วหน้าทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีความอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็ตั้งสมาธิให้ดีนะครับเพราะว่าทุกอย่างมีทางออกนะครับทุกอย่างมีทางออกนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ทางออกเอาไว้แล้วนะครับอยู่ที่พวกเราว่าเราจะมีความอดกลั้นอดทนแค่ไหนมีการปรึกษาหารือนะครับมีการคิดทบทวนกันหลายๆครั้งว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราผิดพลาดยังไงอะไรอย่างไร นะครับการจะเราไปข้างหน้าเนี่ยเราจะไปกันอย่างไรที่ได้บ้าง นะครับการใช้ข้อมูลในการตัดสินใจการไม่ใช้อารมณ์การไม่ใช้ความรู้สึกเนี่ยก็เป็นหนทางหนึ่งที่จะแก้ปัญหาได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหกรณ์อิสลามขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมีตอนนี้ คน สมาชิกเนี่ยก็ให้มีความมั่นใจว่าสหกรณ์นั้นเป็นที่พึ่ง นะครับตอนนี้เรามีสภาพคล่องอยู่เยอะมากที่มากมากขณะนี้นะครับเรามีสภาพคล่องอยู่เยอะที่มากมากขณะนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีอะไรที่มันดีๆเนี่ยเราก็สามารถจะเข้ามาหาสหกรณ์ได้มานั่งคุยกันมานั่งคิดกันนะครับว่าเราจะช่วยกันยังไงจะไปกันอย่างไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องทุกคนถือว่าขณะนี้เนี่ยสหกรณ์ยังเป็นที่พึ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรายังมีความเข้มแข็งทางการเงินมากนะครับผม
ครับ อ่า มาครับ ครับเราก็ได้ความรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กับท่านประธานสมมิตรของเราได้ เขาเรียกว่าได้ความรู้ได้อรรถรสในการที่จะ รู้ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยดำเนินการอย่างไรแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ สุดท้ายเนี่ยท่านประธานสมมิตรก็บอกเอาไว้ว่าการที่เราเนี่ย จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยเราจะต้องรู้วางแผนอดทนอดกลั้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ทุกท่านนะครับว่า ให้คิดถึงสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยว่าสหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเป็นเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่ท่านทั้งหลายเนี่ยจะมาพึ่งพาแล้วก็มา ขอคำปรึกษาหารือเพราะว่าแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปปรึกษาหารือกับสถาบันการเงินต่างๆที่นอกเหนือจากสหกรณ์เพราะสหกรณ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเป็นกันเองมากที่สุดแล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอ ฝากถึงผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับให้กดติดตาม เพจของเราด้วยนะครับ Islamiyah media นะครับเราจะมีรายการที่สร้างสรรค์แล้วก็มีรายการที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆให้กับท่านได้มากมายครับ Islamiyah media ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้เราก็ จะกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์